ข่าวหลุดล่าสุด iPhone สิบห้า Pro จะมีขนาดความจุสูงสุดอยู่ที่ สอง เทราไบต์ รายละเอียดจะเป็นยังไง ก่อนรับชมคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้กันนะครับ ข่าวก็มาจาก Twitter ของ MacRumors นะครับผม เขาได้รายงานว่าจากวงในเนี่ยที่เขาสนิทกับแหล่งผู้ผลิตเนี่ยเขาบอกว่า iPhone สิบห้า Pro เนี่ยจะผลิตความจุที่มีขนาดสูงถึง สอง เทราไบต์นะผม นั่นหมายความว่าจะมากกว่า iPhone สิบสี่ Pro นะครับผมที่มีขนาดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่ง เทราไบต์นะครับผม ขนาดความจุเริ่มต้นเนี่ยจะเริ่มต้นที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะผม นั่นหมายความว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ จะไม่มีอีกต่อไปนะผม ความจุของ iPhone สิบห้า Pro และ สิบห้า Pro Max เนี่ยจะมี สี่ ความจุด้วยกันนะผม นั่นก็คือ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ หนึ่ง เทราไบต์ แล้วก็ สอง เทราไบต์นะครับผม และสำหรับราคาขายของ iPhone สิบห้า Pro แล้วก็ Pro Max นะครับผม คาดว่าจะมีราคาสูงขึ้นประมาณ หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์นะผม แล้วก็นักวิเคราะห์อย่างเจฟพูคาดการณ์กันว่า iPhone สิบห้า Pro ขนาด สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ เนี่ยราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะผม แล้วก็ iPhone สิบห้า Pro Max สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ เนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับผม แต่ทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่ข่าวลือนะครับผม ส่วนรายละเอียดจริงๆยังไงก็ต้องรอ Apple เปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงกลางเดือนกันยายนนี้นะครับผม แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้บ้าง ยังมีคนใช้ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกอยู่ไหม หรือว่าคิดว่า Apple คิดถูกแล้วที่เริ่มต้นผลิตที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ นะผม สำหรับตัวผมนะครับผมคิดว่าเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ แล้วก็จบที่ หนึ่ง เทราไบต์ ถือว่าเป็นขนาดที่กำลังพอดีนะ เพราะคิดว่า สอง เทราไบต์ เนี่ยมันน่าจะเป็นความจุที่มากเกินพอดีนะครับผม ซึ่งผมก็ดูจากยอดขายของที่ร้านนะผม ขนาดความจุที่ขายดีก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ นะครับผม ส่วนความจุ หนึ่ง เทราไบต์ เนี่ยแทบไม่ค่อยได้ขายเลยนะครับผม ไม่ค่อยมีใครใช้เยอะมากขนาดนั้นนะ แต่อันนี้ก็เป็นทาง Apple ที่มีอำนาจตัดสินใจนะครับผม อันนี้เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะผม แล้วเพื่อนๆนะครับคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้บ้างก็คอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ